เนี่ยออกมากินวันนี้ให้กินเม็ดทานตะวันสองเม็ด
สองเม็ดเองเหรอ
ไอ้สองเม็ดให้แทะเล่นนะ เนี่ยแล้วเฟกก็ไม่กินเนี่ยเห็นป่ะแทะแล้วก็เอามากองไว้
สะสมไว้กินเวลาอื่นน่ะ
แทะแล้วเอาไปกองไว้อ่ะ เอาไปอมไว้อีกแล้วแล้วจะกินอะไรเนี่ยหืม มันจะกินอะไรอ่ะ
ก็กินหมดทุกอย่างเลยอ่ะกินที่เฟกชอบไง
ดูดิ
อะไรที่ชอบเฟกก็จะตุนตุนไว้ไง
ทักทายกันก่อน ก่อนจะปล่อยให้ไปนอน ตายนอนเลย
ได้เวลานอนแล้ว
นอนยัง จะเข้าไปนอนหรือยัง
จะนอนแล้วครับ
ออกมาเล่นเราเข้าไปนอนหรือยัง
จะนอนแล้วจริงๆแหละ Good night นะพี่หญิงเดี๋ยวตื่นค่อยมาเล่นใหม่ละกัน
เข้าไปมุดนอนแล้ว
บ๊ายบาย
เข้าไปมุดนอนแล้ว เข้าไปมุดนอนแล้วเหรอ?